ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้ได้หยังนี่สีขาวๆนี่ เห็ด เห็ดเด้อจ้าเห็ดเข็มทองเนาะ เห็ดเข็มทองราดน้ำจิ้มสุกี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก็สิไปกินไปแซ่บก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้นกกับน้องเกดแน่นะจ๊ะพี่น้องจ๋าอ่ะละจ้ามากินมาแซ่บนำกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋ามา กินเลย กรอบไหม อืม แซ่บ แซ่บมากเลยจ้ะ บ่อยากเขาเนาะ เมื่อวานก็บ่ได้เฮ็ดคลิปกินเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า
มันเผ็ดอยู่เนาะ
อืม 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 อืมเห็นบ่นี่ น้ำจิ้มมันแซ่บเด้ ไอ้ของพันท้ายนรสิงห์เนาะ อืม <laughs> ทีหลังต้องลองพริกหมาล่าเนาะ ซอสสูตรเด็ดหมาล่า
แสบปากเลย
แม่อีกไหม อืมเอาอีกไหม บ่มีกระดาษทิชชู่ <laughs> อืม อืม อันนี้คำใหญ่ๆเลยจ้ะ <laughs> โอ้ยคำใหญ่คักนะหั่น
เฮ้ยไปเล่นกับพี่บอกพี่จะไปเล่นระบายสี ระบายสีกับพี่บอก
มันเผ็ดนะ
กินมากเราจะกินมาก
งั้นลองดูให้มันไม่เผ็ดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวย่าให้กินย่าให้กิน
น้องอากินได้ก็ติดคอนะลูกมันลื่น
นี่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 อยู่กับย่าอยู่กับย่า กุ๊กกุ๊กนะ นี่เห็นไหมย่ากินเลย
เผ็ด เผ็ด ไม่ไหวร้อง พี่จะตัดมัน
เต้นด้วยเต้นด้วย
เผ็ด
ครับก่อนเลยครับ
สวัสดีครับก่อน น้องอาสวัสดีครับก่อนเร็ว
เร็ว
สวัสดีครับก่อนเร็ว ไปเร็ว เอออะดอกแดกดอกแดกดอกแดกกระต่ายกระต่ายดอกแดกดอกแดกเร็ว อุ้ยแมงกะแทลงละเกดเอ้ย แมงกะแทลง
น้องเอาไปหลังห้องย่า
อิ่มแล้วเหรอเกด อิ่มแล้วเหรอ กาฟิวกินไหมมา มาแทนเกดมา
ไป
มาเร็วมาแซ่บ
อย่าบอกมันไม่กินมันชอบเหมือนกันนะเห็ด
มา มานั่งคู่กัน ไม่ได้จะกินแล้วต้องมานั่งคู่กัน
หลังกล้อง
โนอากินไม่ได้ครับเผ็ดนะลูก
เก็ตเผ็ดเลย
มากินได้อยู่มา ให้กาฟิวลองมั่งนะ
พี่ป้อมมาดิ
เข้ามาเนี่ย
อืม
เผ็ดนะ
ดูให้เส้นมันยาวมันก็ลื่นว่ะ
ไปนั่งข้างๆแม่นุชอะ ไปนั่งข้างๆ
กินด้วย
อืม
มันเผ็ดมะ
มาดูให้ได้ดู
ย่าดูให้ย่าดู
มาดูให้ตรงนี้มานั่งนี่นี่นั่งตักหญ้าเร็วนั่งตักหญ้าเนี่ยนั่งตักหญ้า
กินด้วย
อืม
เอากิน
มันจะกินกล้วย ไปหยิบกล้วยให้น้องหน่อยนะ
แซ่บมากเลยเด้อจ้ะ
มาย่าแกะให้มา
มันซุกหน่อยเนี่ย
แล้วนั่งตรงหญ้าตรงนี้นั่งลงมา
อืม
อร่อยอ่ะ
นี่กินกล้วย
ด้วยหมูอ่ะ
กล้วยไม่เผ็ด
แม่น้ำจิ้มมาม่าเผ็ดไงเอามาราด
โอ้
ย่ากัดที่กัน
อันนี้เผ็ดอ่ะอืม
นี่ก็ยังเผ็ดเลย
งงจัด
ที่ปากกระดาษทิชชู่บ่มีเอากระดาษทิชชู่ห้องย่ามาหน่อยไป
เออ น่ะขายทิ้งอีกแล้ว
อืม
มึงคายทิ้งทำไมอ่ะ อย่ากินนะ ร้องกินแต่คายทิ้ง
อือหือ อือ กินแทนเข่าแล้วจ้ะพี่น้องจ๊ะ
ใช่
เฮ้ยมันกินอะไร
กินนี่ก็อิ่มแล้วนี่ก็บ่ต้องกินข้าวแล้วไม่ได้ครับ
มามา
โอ้
มาไปกับย่าปะไปหน้าบ้านกันปะ
อย่าครับอย่าครับ
ไปจับแมงมุมปะจับแมงมุมมา อืม
ไม่ค่อยเผ็ดมาก เพราะว่าแผ่นหนึ่ง ทำไมมันใหญ่จัง
เผ็ดมากเลย คนละอัน
ได้แล้ว คำเดียวไม่รู้
รู้เรื่องเลย
หลายๆคำไปก่อน
หลายๆคำแบบหืม
คำใหญ่อ่ะ ที่น้ำจิ้มเยอะๆอะ
คำใหญ่ๆเดี๋ยวติดคอ
อันนี้ก็น้องอันนี้ก็น้อง
อันนั้นไม่ใช่น้อง อันนี้พี่ หนูขอจานก่อน ไม่ใช่
อืม
อันนู้นจ่า
มีพี่มันขอมานะจ๊ะว่าให้ ทดเวลาให้มันนานกว่านี้นิดนึงนะจ๊ะเดี๋ยวต้องกัดให้จ้ะ <laughs>
อืม
สักสิบนาทีนะจ๊ะเนาะกำลังดี นี่
กรุบมาก ใครอยากให้เจนกทำเนี่ย
ฉันทำเองนี่แหละฉันหิวฉันอยากฉันก็เลยต้องทำ <laughs> อืมฉันก็เลยทำนะ
อืม
อืม
ไหนแม่บอกแม่จะกินพุทราอุ้ยโทษนะจ๊ะ แม่ไม่กินแล้วเหรอ
อืม
รีบมาให้เป็นดีนะ จิ้มมันอยาก
เผ็ดเหรอ
ใช่ ทำไมไม่เอาสามห่อไปเลย
อืม อืม สามห่อ
อืม
อืมเนี่ยสามห่อแล้วเนี่ย
ไม่หรอ
อืม
ทำไมมันน้อยขนาดนั้น
เป็นแพรนะครับ
อือหือ อืม
อร่อยไหม
ให้กินไหมหัวละคำ
อืม บ่ไหว อืม
อืม
อ้าวฉันให้เธอ เอาล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าอิ่มแล้วเนาะจ้ะเนาะอันนี้ยกให้กาฟิลโหลด คลิปนี้นกก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นกกับน้องเกดแน่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะเนาะบ๊ายบายนะจ้า ฝันดีทุกๆคนนะจ้า